ต้องเรียนว่าเอาเบื้องต้นก่อนนะครับ บัตรคนพิการนั้นมีอายุ แปด ปีนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าพอหมดอายุแล้วไม่สามารถเดินทางมาต่อได้ด้วยตัวเอง ก็สามารถมอบอำนาจให้กับผู้ดูแลนะครับที่ได้ลงทะเบียนเอาไว้ได้ อันนี้ประเด็นแรกก่อน คราวนี้ถามว่าทำไมบัตรคนพิการต้องมีอายุ เพราะว่าการพิการนั้นมีหลายแบบ ถ้าหากว่าพิการทางร่างกายนะครับไม่สามารถกลับมาได้อย่างปกติ อันนั้นเนี่ยก็จริงๆก็ควรจะได้เป็นบัตรคนพิการตลอดชีพ แต่ว่าการพิการบางแบบ อย่างเช่น พิการทางการเรียนรู้ หรือว่าพิการทางด้านจิตใจที่สามารถเยียวยาบำบัดได้ใช้เวลา ห้า ปี เจ็ด ปีเหล่านี้นะครับ เมื่อผ่านเวลาผ่านไปเนี่ยก็จะสามารถออกจากสถานะคนพิการได้ ก็เป็นเหตุที่ทำไมบัตรคนพิการต้องมีอายุ ตอนนี้ผมเองได้ขอให้ทางกระทรวงพม.นะครับ โดยกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการได้ประสานกับกรมการปกครองนะครับ แนวทางที่จะผนวกเอาบัตรคนพิการและบัตรประชาชนเข้าไว้ด้วยกันนะครับ